ถามว่าทำไมเป้ต้องหอบหิ้วข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลถึงประเทศยุโรป สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็หน้าสดมาเลยทีเดียวนะก็วันนี้ค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าอยู่ในสถานะที่กักตัวอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคนตอนนี้เป้กักตัวได้สิบเอ็ดวันแล้วนะเหลืออีกสามวันเป้จะเป็นไทยแล้วเย้ แน่นอนค่ะวันนี้เป้อยากจะมาแนะนำ Skincare ที่เป้ใช้แล้วก็เป็น Skincare ที่เป้เอามาจากเมืองไทยนะซึ่งเวลาเป้กลับเมืองไทยทุกๆครั้งเนี่ยทุกคนเป้ก็จะหอบหิ้วข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยเลยทีเดียวนะแล้วมันจะดีมากขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเป้ไม่หาซื้อที่เยอรมันใช้คืออยากจะบอกว่า Skincare บางตัวเนี่ยที่ต่างประเทศมันจะไม่ค่อยเข้ากับหน้าเราเท่าไหร่หรือมันอาจจะเข้ากับหน้าเราแต่เราก็ยังไม่พอใจมันยังไม่ดีที่สุดสำหรับเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วก็คือจริงๆอยากจะบอกว่าทุกๆคนขาผิวหน้าของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะบางคนชอบบางคนไม่ชอบบางคนใช้ถูกบางคนใช้ไม่ถูกบางคนแพ้ไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ว่ากันเนาะแต่วันนี้เป้จะมาพูดในส่วนของเป้หรือว่าจะมาแชร์ในส่วนของเป้ที่เป้ใช้อยู่นะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก็เนาะตอนนี้เป้หน้าสดเลยครีมบำรุงลงไปอย่างเดียวยังไม่ได้ใช้อะไรเลยทั้งสิ้นนะทุกคนเวลาเป้แต่งหน้าค่ะทุกคนเป้ก็จะใช้ บี บี ครีมตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือได้มานาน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 มากแล้วนะก็ตัวนี้ค่ะเป็น Skin Food ที่เป้ได้มาจากประเทศเกาหลีนะคือไปเที่ยวเกาหลีมาแล้วก็เอามาเยอะมากแล้วก็ยังใช้ไม่หมดนะบัตรป่านนี้นะคะคือจริงๆมันควรที่จะหมดอายุได้แล้วแต่มันก็ยังไม่หมดนะทีนี้เดี๋ยวเป้จะจิ้มให้ดูนะว่ามันดีหรือมันเข้ากับผิวหน้าเป้ยังไงนะตัวนี้เป้ซื้อเบอร์ขาวของเขามานะขาวสุดเลยเป้ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรเดี๋ยวดูซิ ตัวนี้เป็น บี บี ครีมที่มี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า นะทุกคนก็ พี เอ บวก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 เยอะมากดู ให้ดูโอ้ยมองไม่เห็น เนี่ยค่ะกล้องไม่จับจ้านี่นี่นี่ก็อยู่ตรงนี้ค่ะอืมโอเคเดี๋ยวเราลองมาแต้มกับหน้าเป้ดูนะอันนี้สิวมันหายไปแล้วนะคะทุกคนก็ความที่เป้มือบอลมากๆเป้เอาเข็มกัดจิ้มค่ะแล้วก็เค้นมันมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะเออในส่วนตรงนี้นะตอนนี้หน้าตาเป้ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆเลยนะเป้ก็ไม่ได้ใช้อะไรเป็นพิเศษนะทุกคนจริงๆเครื่องสำอางหรือว่า Skincare ที่เป้ใช้เนี่ยคือมันน้อยมากๆเลยนะเพราะว่าเป้เป็นคนที่ไม่ค่อยละเอียดมากกับเรื่องแต่งหน้าแล้วก็ถ้าถามว่าแต่งหน้าก็ไม่ได้ว่าเก่งเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่งตามมีตามเกิดไปเหมือนที่บอกไปในทุกๆคลิปที่เป้ทำการแต่งหน้าให้ทุกๆคนได้ดูนะแล้วก็ จริงๆแล้วนะการแต่งหน้าเนี่ยคือเขาก็จะมีฟองน้ำนะในการเกลี่ยนะหรือว่าแปรงในการเกลี่ยครีมเกลี่ยแป้งอะไรพวกนี้นะแต่เป้ลูกทุ่งค่ะ ใช้มือไปเลยเนาะนี่ ตรงนี้ก็ เป็นส่วนของ ครีม บี บี นะคะที่ว่าเป้ซื้อมาจากเกาหลีตัวนี้ก็ยังไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าคือ บี บี หรือว่าครีมรองพื้นของแต่ละคนเนี่ยชอบใช้ไม่เหมือนกันเออก็ประมาณนี้นะ โอเคเราลงครีมเกลี่ยเสร็จหมดเรียบร้อยต้องใช้กระจกช่วยหน่อยค่ะทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้นะคะตัวนี้เนื้อครีมเขาบางเบามากนะไม่เหนอะหนะก็คือจะเห็นได้ว่าเวลาเราลงครีมไปแล้วเนี่ยคือมันก็ยังไม่ได้แบบปกปิดมากเห็นปะมันก็ยังมีรอยจุดด่างดำของเป้อยู่นะทุกคนที่เป้อยากจะบอกหรือว่าอยากจะนำเสนอมากๆเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะทุกคนแป้ง Babalah นะตัวนี้เป้ไปเมืองไทยทุกครั้งเป้จะต้องเอามาทุกครั้งนะตัวนี้จำราคาไม่ได้น่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทหรือหกร้อยกว่าบาทเนี่ยประมาณนี้นะหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปเลยเนาะแล้วก็ตามบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีขายค่ะตัวนี้เป้เอาตัวแป้งเบอร์ศูนย์หนึ่งมานะคะเพราะว่าเป้ชอบ โทนหน้าขาวอะทุกคนอืมแล้วก็ในกล่องเนี่ยค่ะเดี๋ยวเป้จะบอกให้นะ แกะก่อน กล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Babalah ตัวนี้เป็น Babalah รุ่นใหม่นะเพราะว่า Babalah รุ่นเก่ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่อันนี้เป็นรุ่นเก่า ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าจริงๆตัวนี้มันจะตลับใหญ่กว่านี้นะคะแต่ว่าอันนี้เป้ซื้อมาจากเซเว่นราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ค่ะ อันนี้ตลับใหญ่นะจริงๆแล้วถ้าเทียบระหว่างสองตัวนี้เป้ชอบตัวตัวนี้มากกว่าด้านในนะทุกคนด้านในมันก็จะเป็นพับที่มีกระจกนะแบบนี้นะด้านล่างมันก็จะมีตัวพับนะพับของเขาก็จะมีนี่ที่จับล็อกนิ้วไว้นะอืมเดี๋ยวเป้จะทาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าความแตกต่างระหว่างทาแป้ง Babalah กับไม่ทามันต่างกันยังไงนะ เป้ทาแค่ครึ่งเดียวก่อนนะทุกคน ขาวมาก นี่ค่ะความต่างนะ นี่ค่ะทุกคนความต่างระหว่างทาแป้งกับไม่ทาแป้ง คือจริงๆทำไมหน้าฉันขาววอกขนาดนี้วะเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> เออ ก็เนี้ยค่ะนี่พอทาลงไปแล้วมันก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มันลื่นมากอะทุกคนเออ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่หน้าคนด้วยนะ แต่ว่าอย่างหน้าเป้ทาลงไปแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเป้จะลงแป้งให้ทั่วหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Skincare ตัวต่อไปที่เป้เอามาจากประเทศไทยนะลงแป้งเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนหน้าก็จะประมาณนี้ดูความเนียนของเขาค่ะ คือแบบเนียนมากนะทุกคนเนี่ยเออแต่ว่ามันจะไม่ปกปิดเวลาจะปกปิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยค่ะแต้มเอานะ Skincare ตัวต่อไปที่เป้เอามาจากเมืองไทยนะคะ คือเป้เห็นว่ามันใช้ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนี่ค่ะก็คือตัวอายไลเนอร์ตัวนี้เองนะ ตัวนี้ค่ะเป้สั่งซื้อมาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยเขาเป็นตัวแทนขายอยู่เป้ก็เลยลองสั่งซื้อมาใช้นะ ซึ่งปลายหัวพู่กันจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่เห็นไหมเอ่ย นี่มันง่ายมากๆเลยนะคะ ในการเขียนอายไลเนอร์เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูเลยนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนมันง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่หัดเขียนนะ คือแบบเส้นเขาเนี่ยจะเนียนกริบมากๆเลยนะ ดูดูดูทุกคน เออ นี่ ราคาคุ้มตังค่ะ แล้วก็ เป้ไปเมืองไทยทุกครั้งเนี่ยเป้ซื้อมาใช้ทุกครั้งนะ แล้วก็หนึ่งแท่งเนี่ยใช้ได้นานมากใช้จนลืมอ่ะทุกคน ปกติแล้วอย่างที่เป้เคยทำคลิป How to การแต่งหน้าไปครั้งหนึ่งนะคะ คือเป้ใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวที่เขียนตาของ นี่เมเบลีนหรือว่าของ L'Oreal นะ ที่ว่ามันเป็นแบบที่เขียนแบบนี้ค่ะเออตัวนี้ก็เขียนง่ายเหมือนกันเพราะว่าเป้ก็ใช้บ่อยนะ แล้วก็พู่กันเขาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้หาซื้อได้ตาม ดี เอ็ม Rossmann อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ คือเขียนง่ายเหมือนกันเดี๋ยว ตัวนี้วันนี้เป้จะเขียนใต้ตาให้ทุกคนดูนะอืมเพราะว่าเวลาเป้แต่งหน้าทุกครั้งเป้ชอบเขียนใต้ตาให้ตาเป้คมกริบเลยนะทุกคน เสร็จแล้วค่ะง่ายมากๆเลยทีเดียวนะ เพื่อนๆคะเป้อยากจะบอกว่าเป้เป็นคนที่แต่งหน้าง่ายๆมากๆเลยนะ จะเป็นคนไม่เรื่องเยอะเรื่องการแต่งหน้า แล้วก็จะไม่ค่อยโบกเยอะอะไรเยอะคือมีอะไรก็เขียนเขียนขีดขีดไปนะ เพราะว่าเราไม่ใช่โปรฟี่เนาะแล้วก็ คือเราไม่ได้ออกงานออกการที่มันจะต้องแต่งหน้าที่มันแบบแน่นมากๆอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเราสามารถเป็น everyday look ได้เลยทีเดียวนะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะทุกคนนั่นก็คือมัสคาร่าค่ะ มัสคาร่าตัวนี้เป้อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนซื้อมาใช้ดูนะ ใครที่อยู่เมืองไทยนะทุกคนคือมันดีงามพระรามเก้ามากๆเลยนะ เออ นี่เป็นมัสคาร่าที่เป็นหลอดสีเขียวแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ใช้แบบเย็นมากจ้า ขอบอก ตัวนี้เป้ซื้อมาในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทไทยเท่านั้นนะทุกคน คือร้อยบาท แล้วก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะ รู้สึกว่ามันจะเป็นโลโก้แบบจีนๆหน่อยอะทุกคนเนี่ย เออ ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เป้เอาเป็นรูปภาพให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปหาซื้อมาใช้กันนะ เดี๋ยวเป้จะปัดขนตาเป้ให้ทุกคนดูนะว่าความต่างเนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหนระหว่างปัดขนตาอันนี้กับไม่ปัดนะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าข้างที่เป้ปัดขนตาแล้วนี่มันก็จะยาวแบบนี้เลยทีเดียวนะ กับข้างที่เป้ไม่ได้ปัดนี่เห็นชัดๆเลยนะ ให้ดูชัดๆกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ก็มันทำให้ตาเราโตขึ้นนะ แล้วก็ขนตาเรายาวขึ้นมากเลยจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเป้จะขอแต่งหน้าให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเป้จะกลับมาสรุปให้ฟังนะว่าเอ่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ เสร็จแล้วนะคะกับการแต่งหน้าของเป้แล้วก็ Skincare ที่เป้เอามาจากเมืองไทยเนี่ยค่ะ ก็อยากจะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะคะ เป้ชอบมากๆเลยนะ ก็อย่างที่บอกอะราคาก็ถูกมากๆด้วยค่ะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นอย่างแป้งพับตัวนี้นะคะ อยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยมันก็อยู่ไม่กี่สิบยูโรเองไม่เกินยี่สิบยูโรซึ่งมันเข้ากับหน้าด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่าแต่งหน้าครั้งเดียวไม่มีการโปะแป้งทับไม่มีการอะไรทั้งนั้นเลยนะ ข้ามวันนอนไปแล้วตื่นมายังสวยอยู่เลยจ้า คือลองมาแล้วนะ บางทีเมาพอเมามาแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ล้างหน้าก็นะ เออ ตื่นมาก็ยังไม่เคลอะไม่เลอะเทอะนะคะ แล้วก็มัสคาร่าตัวนี้เป้ลืมบอกไปนะทุกคน ตัวนี้ล้างออกง่ายมากๆเลยทีเดียว แล้วก็เวลาเราปัดขนตาเห็นไหมคะ คือมันก็จะไม่ค่อยเกาะกันเป็นก้อนด้วย แล้วเวลาเราล้างออกเนี่ย คือเราใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางล้างปกติเลยก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยทีเดียว ในส่วนของเวลาเหงื่อเราออกหรือว่าเราร้องไห้ มันก็จะไม่เป็นคราบนะคะ หรือว่ามันก็จะไม่เป็นหมีแพนด้านะจ๊ะ แล้วก็ส่วนอายไลเนอร์ตัวนี้ค่ะเหมือนกันนะ ก็คือมันจะเวลาเราเหงื่อออกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่หลุดออกหรืออะไรทั้งสิ้นเลย ซึ่งอยากจะบอกว่า Skincare พวกนี้ที่เป้แนะนำวันนี้นะ เป็นตัวที่เป้ใช้มานานมากๆแล้วเนาะแล้วก็ใช้มาตลอดเลย แล้วไปเมืองไทยเนี่ยเป้จะต้องหอบหิ้วมาเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ วันนี้เป้ไม่ได้มาเสนอขายของให้เขานะ แต่ว่าอยากจะมาแนะนำเอ้ย เราเห็นว่ามันดีแล้วก็มันถูกด้วย เราก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับใครที่กำลังหาเครื่องสำอาง หา Skincare หามาสคาร่าหาแป้งพับ หรือว่าหาอายไลเนอร์ใช้อยู่นะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเป้จะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูก็อย่าลืมติดตามชมกันนะทุกคนในช่อง Paelekปลวกน้อยต่างแดนค่ะ วันนี้ขอตัวไปรอของก่อนนะทุกคนคือวันนี้เป็นเป็น Black Friday ใช่ไหมแล้วก็สั่งของออนไลน์มาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยของมันยังมาไม่ถึงนะ แล้วก็รออยู่ค่ะ ยังไงไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้ของมาถึงเป้ครบหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเป้จะมาเปิดให้ดูนะว่าไปช้อปปิ้งออนไลน์เป้ได้อะไรมาบ้างแล้วหมดไปเท่าไหร่นะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.